หยุดคุกคามฉันเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ ที่นู่นน่ะมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมด นิดจะขอห่างไกลความเจริญของพวกคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณทำอะไรฉันเนี่ย เรื่องไม่
ไม่เอาแล้วเหรอลูก บาปีนนะสิครับเร็ว
เข้าข้างฉันแน่นอน ทีนี้ก็มีแต่คุณนะคะที่จะเสีย
มันไม่เอาตัวเก่ามาเล่นก่อนเหรอครับ อ่ะปีนปีนปีนได้เปล่า โอ้อยู่ไหนอ่ะ ปีนสิครับปีนสิเร็ว ปีนสิลูกเร็ว อ่ะปีนแล้วครับเร็ว
พูดจาน่าเกลียดขนาดนี้
เร็วสินำโชคมาปีนหยิบเร็วลูกเร็ว
ไม่ต้องถึงหน้าก็รู้แล้วว่าเป็นยายโสภีกิ๊กเก่าคุณสมาเขาอะ
หนู อ่ะปีนครับปีนปีน
นายไม่ไปเก่งเหรอ
ปีนให้ถึงปีนให้ถึง
ทนอยู่กับคนแบบนี้ได้ตั้งนาน
กระโดดขึ้นข้างบนสิครับ
ขนาดเราเจอแป๊บเดียว
ปากระโดดขึ้นข้างบนลูกแล้วค่อยกระโดด ขึ้นข้างบนลูกเร็ว
ฉันไม่ได้อยากจะทนแล้วหรอกกลัวเบี่ยงเบนมากเกินไปแล้วจะเสียเรื่องงาน
เร็วดิ หนูกระโดดขึ้นบนหลังตู้สิลูก
แต่ที่เรารู้
ปาขึ้นบนหลังตู้สิครับเร็ว
คุณสมาเขาฉลาดพอที่จะไม่เลือกผู้หญิงแบบนั้นแหละ
เร็วสิลูกอ่ะ อึ๊บอึ๊บจนได้ละ
ที่มา
อ่ะเกี่ยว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 
ไปหรือเปล่า ฉันท้าว่าทีนึงละ
ได้ยังได้ยัง
เขากำลังจะเปิดบ่อนนะสมา
เร็วสิลูก
กวนเขาอยู่ได้
ขึ้นมาหลังตู้สิครับ
เราชักอยากจะเห็นคุณสมาแล้วสิ
ขึ้นมาหลังตู้ก่อนลูกปีนขึ้นไป
คนมีความคิดที่จะเปิดบ่อน
เร็วกระโดดขึ้นหลังตู้ก่อนลูกเร็วกระโดดขึ้นครับ เร็วครับ
ละ
หนู
ก็บ่อยสองคำก็บ่อย
เรากระโดดขึ้นหลังตู้สิลูก
แต่เรื่องพวกนี้สักที
อ่ะเร็วๆลูกเร็ว
ธุรกิจคาสิโน
คนเก่งครับเร็ว
ทำที่
อ่ะได้แล้วได้แล้วเก่งเก่งเก่งอ่ะ
แต่เราไม่ชอบการพนันเข้ากระดูกดำนี่
อ่ะเร็วลูกเร็วเร็วเร็วครับเร็ว
ใจไม่ได้หรอก
เร็วสิครับ
ถึงแม้ว่านายจะมีความรู้สึกดีๆให้เขางั้นเหรอ
เร็วลูกอ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาเลิก
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
จะเปิดใจให้เขามาก
พยายามครับเร็ว เร็วสิครับพยายามครับ
ไปไม่ได้เหรอคุณสมา
เร็ว ปีนเร็วลูกเร็วอีกนิดนึงลูกเร็ว ปากคนเก่งครับเร็ว อ่ะได้แล้วได้แล้วอ่ะเร็ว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  เร็วสิลูก เหนื่อยยัง
มันบอกว่าสมัยหนุ่มๆมาได้นี่บอกว่ามันอ้วนมันแก่แล้ว
อ่ะเร็วลูกเร็ว
กระโดดไม่ไหว
เร็วคนเก่งเร็ว เร็วสิครับอ่ะพยายามหน่อยลูกเร็ว เร็วครับลูกเร็วนำโชคเร็ว หนู ปากคนเก่งลูกเร็ว เร็วสิครับ ปาปีนเร็วลูกปีนปีนอ่ะเร็วหนึ่งสองสามเร็ว ปาหนูเก่งออกลูกเร็ว นำโชคครับ นำโชคครับเร็วๆลูก หนู
มาหาใครคะ
ปาหนูคนเก่งลูกเร็ว คนเก่งครับแล้วปีนปีนปีนอ่ะปีน อ่ะปีนปีนปีนลูกเร็ว
ที่รู้จักค่ะ
ปีนสิครับเร็ว
สักครู่นะคะฉันจะ
โอ้น่าสงสารน่ะอ่ะปีนแล้วปีนแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะเร็วสิครับ เออเก่งจังเลยหนูเก่งมากเลยอ่ะเอาออกมาลูก มาเอาออกมาครับ อ่ะลูกเอาออกมาลูกเดี๋ยวหล่นอ่ะแล้วปีนขึ้นไปทำไมไม่เอาลงมาล่ะครับ อ่ะปีนแล้วลูกปีนปีน อ่ะเร็วเร็ว เออเก่งครับเก่งเก่งเก่ง เออเก่งจังเลยอ่ะเร็ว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 
ฮัลโหลคุณมา
เร็วสิครับอ่ะเร็วคนเก่งครับ
นี่ตอนเด็กคุณน่ารักดีนะ
เออหนูเก่งจังเลยลูกเร็ว
น่ารักดี
อ่ะเร็วเร็วครับ โอ้น่าสงสารอ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่ะเร็ว
ผมที่มากรุงเทพเพื่อตรวจต้นฉบับตามที่รับปากไว้ไง หรือว่า
อ่ะเร็วขึ้นมาเก้าอี้ครับเร็วดิลูกปีนขึ้นมา เร็วหนู
มายังผ่อนไม่หมดเลย
นำโชคครับ นำโชคครับ
ปัญญามาซ่อมหรอ
น้ำ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ชีวิตคนสนิท
ปีนขึ้นเก้าอี้ก่อนสิลูกอ่ะขึ้นมาเก้าอี้เร็ว
ตลอดเวลาที่ผมขับรถมาที่นี่ผมคอยระวังตัวอยู่ตลอด
ขึ้นมาเก้าอี้ครับ
สะกดรอยตามมาแน่นอน
เร็วเร็วดิ ไม่เอาแล้วเหรอ อ่ะเร็วเร็วหยิบน้องเร็ว หนู นำโชคครับเอาเร็วเร็วหยิบน้องเร็ว ไปเดี๋ยวไปกินขนมเร็ว โอ้หนูคนเก่งลูกเร็วปีนแล้วเออเก่งครับเก่ง ไหนน้องอยู่ไหนเอาน้องออกมา เร็วเอาน้องออกมาลูก เออเก่งครับเอาเร็วเร็วอู้